โอ้ จะอ้วกวิ่งวนขึ้นอ่ะ โอ้กระเป๋าเบอร์สอง
คล้ายๆคล้ายๆขึ้นตึกจอดรถศูนย์หนังสือจุฬา
เออ
ขึ้นเสร็จเรารู้สึกหน้ามืด
จะอ้วก
กว่าจะได้จอดรถโอ้โหชั้น
หน้าไม้นิกกี้หน้าไม้
ชั้นชั้นที่หนึ่งร้อย
มันยิงเราใช่ไหม
ใช่
จะแล้วเหรอ
โอ้ยตกใจแม่งมาข้าง
อ้าวนิกกี้เอง
มันอยู่ข้างหน้า
มีคนยิงกูอ่ะ
กำลังดูดเชื่อกู
มาจากเนิน
มันอยู่ข้างหน้าระวัง ยิงเลยนัดเดียว
อย่าเสือกดิขอค่าก่อน อืม <laughs> กลางตูด เม็ดคิดยิงกินเม็ดคิดก่อนกินเล่นโอ้ย
<laughs>
แต่ช็อตเมื่อกี้ฮะกลางตูด
จุ๊บส์
จุ๊บ
มันวิ่งขึ้นมาดูของ
จุ๊บ
เฮียจริงของไม่ของจริงเลยสัตว์ดูฮะ
เสือบ
อัดคลิปไว้
เน้นเน้นตูดเน้นตูด
ดิกกี้คอสบอลในตำนาน